ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการทูไนท์โชว์และแน่นอนครับนี่คือช่วง Inside
ครับ
Inside ของเราในวันนี้จะได้เรื่องราวของ เราเคยพบกับคนที่เป็นผู้ใหญ่มาเยอะแล้วคราวนี้เรามาเจอกันหนุ่มๆบ้าง
ครับ ครับ ให้มันสมกับพวกเราบ้างเพราะว่าเราก็วัยเดียวกันทั้งหมด
เรียกว่าเป็นเพื่อนดีกว่า
ครับ
เป็นรุ่นเพื่อน
เพื่อน
รุ่นเดียวกัน
เพื่อนกับคุณเลย
เพื่อนรุ่นเดียวกัน
ต้อง
เดี๋ยวมาถึงปั๊บรวม 5 แล้วหารเลย
อ่อนอ่อน อ่อนกว่าพี่ณวัฒน์3 ปี
ใช่ฮะ
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ขนาดนั้นครับ
โอ้โห
ถ้ามุดว่าขนาดนั้นเขาไม่เรียกว่าเด็กๆแล้ว
ครับ
เขาเรียกว่าคนกำลังใกล้ฝั่งแล้ว
โอ้ย
ถ้ามุดว่าขนาดพวกคุณเนี่ยมัน
เอานะ
เดี๋
ไม้ใกล้ฝั่งฮะ
ยว
ให้ท่านผู้ชมได้กระชุ่มกระชวยบ้าง
ภาพที่มาในไม้ใกล้ฝั่ง
ครับ
โอ้โห
ครับ
ที่อยู่เนี่ยคือนอนให้ปวกแทะอยู่บนฝั่งเลยนะ
ก็ใช่อะดิคือความจริงเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กซึ่งอยู่ในวงการนานมากแล้วนะครับแล้วก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆท่านเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับเก้าจิรายุทำงานตั้งแต่อายุ5
ครับ
ขวบนะฮะ
ครับ
และเก้าจิรายุก็อยู่ในวงการมานานๆจนตอนนี้อายุน่าจะประมาณ80 แล้วนะฮะ
โอ้
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงอะ
ย
10 กว่าประมาณ 19
10
19 20 ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าเขามีเรื่องราวในชีวิตที่
19 ครับ
insight จริงๆวันนี้จะมาคุยกับพวกเราขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเก้าจิรายุ ละอองมณีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับเก้าเชิญด้านนี้เลย
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีลูก
โอ้
อย่าเพิ่งนั่งครับ
ครับฮะ
ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเต็มตาก่อน
ดู ไม่หนีไม่หนีไม่หนีกันความสูงได้
ถามกัน ช อบถามไอ้ความสูงก็ได้ครับแต่ชอบถามกันมานักมาหนาเลยนะฮะซึ่งผมรำคาญมากในอินสตาแกรมในอะไรถามมาตลอดเวลาว่าระหว่างผมกับเก้าใครหล่อกันนะครับ
ครับ ถามว่า
โอ้
ผมก็
ขออนุญาตเชิญนั่งเลยดีกว่าครับผม
อย่างผมก็เลยให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับ
เอาไม่ตอบแล้วฮะ
ครับ
ว่าหล่อขนาดไหนหล่อจริงๆนะครับเก้าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับปีนี้อายุ 19 ครับ
19
อ๋อ
ตอนนี้ยัง 18 อยู่แต่ว่ากำลังจะ
10
19
กำลังจะ19 อายุสมองเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุสมองยัง3 ขวบอยู่เลย
โอ้โหก้าวเล่นงี้เราเข้าทางอ่ะ
เก้าจิรายุนะเก้าเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นี่ผมให้ยืนอยู่นะฮะเพราะว่า
ครับ
ครับ
ด้วยเหตุผลคือเขาเท่อะ
อยาก ดูความสูงอ่ะ
อ๋อครับ
เขาเท่แล้วก็เท่จริงๆ
ดูไป ครับ
เข้าวงการมาตั้งแต่อายุ
ครับเข้าวงการนี่ถ่ายโฆษณาประมาณ 4-5 ขวบครับประมาณนั้นครับผมประมาณนั้น
4-5 ขวบนะครับก็เป็นทาสคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะเอาไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นโอกาสครับเป็น
อ๋อเป็นโอกาส
มันจริงๆมันฟุกๆนะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะได้เข้า
โอ้คุณคงตั้งใจยากนะฮะ 4-5 ขวบนะฮะคงจะตั้งใจยาก
ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่มันแบบมันเหมือนโอกาสมันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะ
ครับ
มันมาทางไหนมาทางคุณพ่อหรือคุณแม่
ทำ คือแม่ผมเนี่ยพาขับรถพาพี่คนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ผมไม่กี่ปีเนี่ยไปพาไปเหมือน cast งานโฆษณาอะไรปกติเงี้ยครับแล้วผม
ครับ
แต่เราติด
ก็นั่งติดรถไปด้วยไม่ได้ตั้งใจไป cast คือแค่ไปอาสาพาเขาไปส่งเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ แต่ระหว่างทางแม่ได้ถีบเด็กคนนั้นตกรถไปครับแล้วเด็กคนนั้นตก
แล้วก็ เอาก้าวไปให้เขาดู
เอาก้าวไปให้ดู
เอาเถอะแม่มีคนเดียวคนสุดท้ายเอาคนนี้เอาคนนี้
ไม่น่าเชื่อแม่ทำได้ขนาดนั้นถีบเด็กตกไม่ใช่ครับไหนเล่าต่อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ อันนั้นไม่ใช่ก็คือผมเองก็เหมือนแบบไปนั่งอยู่ในกอง cast cast งานอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เขาก็แบบเห็นเฮ้ยไอเด็กนี่น่ารักดี
ครับ
นี่ ไอเด็กนี่ได้ไงแล้วไง
ตอนเด็กน่ารักจริง
แล้วตอนโตล่ะก็น่ารัก
เดี๋ยวก่อนแล้วพอเสร็จแล้วไงเขามาบอกแม่ว่าไง
ตอนแล้วแต่ ครับ เขาบอกแม่ว่าเฮ้ยน้องคนนี้ก็น่ารักดีแอบถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยได้ไหมอะไรอย่าง
อ๋
อ๋
งี้ครับแค่นั้นเอง
อ
อ
แล้วก็ เขามีลูกค้าไปเลือกงานจากในรูป
โมเดลลิ่ง
จากโปรไฟล์
นั่นแหละที่ถ่ายวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
ครับ
ครับ
ก็บังเอิญได้งานแรก
ครับ
พอมันมีงานแรกเขาก็เหมือนเห็นต่อๆกันก็มีโมเดลลิ่งเรียกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
ครับ
ใช่
ก้าวรู้ไหมชีวิตก้าวเหมือนใคร
ครับ
ครับ
เป็นใครครับ
ไม่ได้พูดเล่นเลยนะนี่เลย
ครับ นี่เหมือนคนนี้เลย
นี่ไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเองเลยนะครับตรงนี้จริงๆท่านผู้ชมกล้องจับหน้าที่เขาได้เลยครับ
เราเชิญฮะเชิญนะ แคบแคบ
นี่คือจริงๆแล้วเริ่มถ่ายจากนิตยสาร The Boy
อ่า
ครับ
แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมโปรไฟล์แบบเดียวกันเลยมีการถ่ายรูปไว้ก่อน
ครับ
มีการถ่ายรูปเขาไว้ก่อนนะครับ
อ่ะครับผมอยากรู้ว่าเราเริ่มต้นมาคล้ายๆกันเนี่ยเราจะลงเอยแบบเดียวกันเหรอ จริงเหรอครับ
นิตยสารแรกเลยได้ถ่ายนะครับ
อ๋อ
คุณถ่ายนิตยสารครั้งแรกอะไร
โอ้ยผมจำไม่ได้เลยครับ
คุณจำไม่ได้แต่นี่จำแม่นครับ
จำไม่ได้ครับ
ครับ
นิตยสารเพื่อนสัตว์เลี้ยงครับ ครับผม
เดี๋ยว
เชิญนั่งครับก้าวเชิญนั่งครับ
นั่งเราโอ้ย
เชิญนั่งครับ
ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วคนที่คุณแม่ถีบลงคือคนนี้ครับ
นะฮะจริงๆตั้งแต่5 ขวบก็ค่อยๆไล่มีงานมาเรื่อยๆ
ก็มาเริ่มจากโฆษณาครับแล้วก็ไปต่อด้วยละครแล้วก็ค่อยเป็นภาพยนตร์ครับ
เอาจริงๆเลยตอนแรกถ่ายโฆษณาตอนเด็กๆเลยตอนแรกๆรู้เรื่องว่าไง
ครับ ไม่รู้ครับผมมา
ไม่รู้เรื่อง
จำความได้อีกทีก็ประมาณแบบ7-8 ขวบก็เลือนๆลางๆแล้วก็
เหรอ เรือนลาง
จำได้ว่าเหมือนเขาก็สั่งให้ทำอะไรเราก็ทำเท่านั้นเองแต่ว่าจะมีผมก็มีความสุขนะปกติก็สนุกสนานเหมือนเราได้เห็นอะไรใหม่ๆเงี้ยเห็นพี่ๆเขาในกองเขาก็พยายามที่จะทำให้เรามีความสุขอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าบางวันที่เราป่วยอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ครับ
อันเนี้ยเราจะรู้สึกแย่มากเลยแบบเหมือนป่วยยังต้องทำงานอะไรเงี้ยเพราะความเป็นเด็กมันจะไม่มีเรื่องของความรับผิดชอบอยู่แล้วเงี้ยครับ
แหมเหมือนตอนโตเลย
มีครับมีครับ
ไม่ใช่ เหมือนตอนโตไม่มีผิดฮะความรับผิดชอบมันยังตามมาฮะ
ครับ
ครับ
ก้าวเอากันจริงๆเลยลูก
ครับ
ตื่นกี่โมง
ตอนเด็กๆนะครับทุกวันนี้อะครับทุกวันนี้ถ้าไม่มีงานก็11
ทุกวันนี้
โมงเที่ยงอะไรเงี้ยครับผม
11 โมง 11 โมงไม่พอทุกวันนี้นาฬิกาปลุกมีไหม
ครับ มีครับตั้งไว้9 โมงด้วย
แล้วมันปลุกไหม
ปลุกแต่ว่าไม่ได้ใช้
นอนต่อ
นอนต่อแม่ครับแม่ครับมาเลยก้าวไปได้แล้วลูกต้องตื่นแล้วลูก
ใช่ครับ ตื่นแล้ว
ตื่นยังลูก
ตื่นแล้วครับตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วนี่เป็นคำพูดประจำใช่ไหม
ตื่นแล้วตื่นแล้วขอให้5 ที ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
เป็นชีวิตของเด็กอ่ะมันเป็นเหมือนกันทุกคนแหละไม่ใช่แต่ก้าวหรอกก้าวก็ค่อยโตขึ้นมาท่านผู้ชมจาก
ครับ ใช่ใช่
ครับ
5 ขวบก็ถ่ายโฆษณาถ่ายเล็กๆน้อยๆมาไล่เรื่อยๆมาตามความต้องการของเอเจนซี่แต่มันมีแวบหนึ่งท่านผู้ชมจาก9 ขวบจาก5 ขวบก็เป็น6 ขวบเป็น7 ขวบ
ครับ
มาวันหนึ่งมันได้เล่นละคร
ครับ
ละครก่อนหนังหรือหนังก่อนละคร
ละครก่อนครับละคร
ละครก่อน
คอน
มันเข้ามาสู่ละครแล้วก็เข้ามาสู่หนังแล้วก็เข้ามาสู่ชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ความที่เขา
ก่อน
มีเอกลักษณ์
ครับ
โทษนะครับต้องพูดภาษาอังกฤษเขา unique เขาแตกต่างครับเขาจึงอยู่ในที่ต่างๆได้ตลอดเวลา ก้าวมาตั้งแต่5ขวบจนมาถึง19นี่เขามีที่อยู่ของเขาตลอดเวลาแล้ววันนี้เราจะพาท่านไปพบกับ insight ชีวิตเขาว่าจริงๆเขารักเขาชอบอะไร เราได้ไปในตอนที่เขากำลังทำงานอยู่ด้วยเชิญชมภาพไปพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
เมื่อดวงจันทร์มานะครับ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่นะครับนี่ครับนี่ทำไมเดินแบบหรืออะไร
นี่
อ๋อนี่เป็นงานแบบถ่ายแฟชั่นถ่ายแบบอะไรเงี้ยครับ
อ๋อถ่ายแฟชั่นครับครับผมเก้าทำงานถ่ายแบบพวกนี้
ครับ
เยอะไหมครับ
ก็เท่าที่เราจะทำได้ครับเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่า
เท่าที่เราจะทำได้
ก็ คือไม่ให้เหนื่อยเกินไปผมจะพยายามเอาแค่ที่เราไหว
อ่าฮะ เอาเท่าที่เราไหวแล้วเรารับผิดชอบไหว
ครับ ใช่ครับ
นี่คือของสะสม
ครับผม
มาดูอันแรกกันเลยเก้าเล่าเลยครับ
ครับ <laughs> ก็ อันนี้เป็นรองเท้าครับส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าฟุตบอลกับรองเท้าบาสเกตบอลเพราะว่า
อ๋อคุณชอบเล่นเหรอครับ
ครับผมชอบเล่นกีฬาสองชนิดเนี้ยแบบพอๆกันเลย
อ่ะ อืมอืม
ชอบเล่นพอๆกันเลยครับแต่ว่าเริ่มชีวิต
อืม
เล่นฟุตบอลมาก่อนครับผม
อ่ะ
ครับ
คุณชอบเล่นฟุตบอลมาก่อน
ครับ
ใช่ครับผมเริ่มเล่นฟุตบอลแบบป
ครับ
.5 ป .6 เนี้ยแหละเริ่มจากการดูฟุตบอลก่อนชอบดูฟุตบอลมากฟุตบอลอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ ครับ
มีทีมเชียร์แบบ เชียร์บอลปกติจนแบบพอโตจน
อืม
แข้งขาเริ่มออกกำลังกายอยากแบบไปเตะบอลเงี้ยก็
อ่าอ่า
ไปเรียนฟุตบอลอะไรเงี้ยครับไปเข้
อ๋อเหรอ
เรียน
าค่ายแบบว่ามันเหมือน
เป็นแคมป์เข้าไป
ทุก ใช่ครับเป็นแคมป์ที่เขามีสอนอะไรเงี้ยครับ
วันนี้เขาไม่รู้เข้าค่ายเดียวกับหนูอ่ะ
ค่ายอะไรครับ
ครับ
หนูค่ายลูกเสือ
ไม่ใช่ครับค่ายฟุตบอลนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยชอบฟุตบอลมาก่อนตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับใช่
แล้วก็เริ่มสะสมรองเท้าฟุตบอล
เราก็ตามเรื่อยๆเราแบบมีที่เราชอบแล้วก็ได้ใช้จริงๆด้วยหรือว่าบางอันก็เอามาเก็บเฉยๆก็มีครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ
และนี่มันไม่ใช่รองเท้าฟุตบอล
ครับอันนั้นเป็นรองเท้าบาสเกตบอลครับ
เป็นรองเท้า อ๋อเล่นด้วย
ใช่ครับก็เหมือนเริ่มมาเนี่ยผมเล่นฟุตบอลมาแต่ว่าที่โรงเรียนเนี่ยพอดีว่าไม่มีสนามฟุตบอลที่เป็น
ย้ายโรงเรียนเหรอครับ
ไม่ย้ายครับ
อ๋ออ๋อ
ก็ต้องเล่นตามเพื่อน <laughs> เพื่อนชอบเล่นบาสเกตบอลมากกว่าผมก็เลยต้อง
อ๋อ ไปเล่นกับเขาด้วย
ไปเล่นตามเขาก็เลย
ดีมากครับเป็นเด็กที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
ชอบ <laughs> ใช่
ก็เลยไปเล่นบาสเกตบอลกับเขาด้วย
ครับใช่ครับ
เป็นตัวบาสเกตบอลโรงเรียนนะท่านผู้ชมแต่นี่คือของสะสมอีกอย่างหนึ่งนะของเขานะฮะ
<laughs> ครับ ครับ อันนี้เป็นกีตาร์โมเดล
เอาไอ้ทำไมเมื่อกี้ดูตัวใหญ่
ครับ
<laughs> ตอนนี้ตัวเล็กอะไรกันแน่ครับคุณสะสมโมเดลกีตาร์เหรอครับ
ครับคือจุดเริ่มต้นมาเนี่ยมันมาจากการที่อยากได้กีตาร์จริงๆเนี่ยแหละครับ
จิ๋วมาก
อืม
แต่ว่า
ครับ
พูดตรงๆเลยว่าไม่มีตังค์
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย
ก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยถ้าอยากได้เนี่ยก็เอาอันเนี้ยมานอนฝันก่อนแล้วกัน
โอ้โห
<laughs> เก็บ
อ๋อแม่หมายความแม่บอกว่าโมเดลนี้ซื้อไปเลยอนุมัติทุกรุ่น
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
ก็แต่ว่าผมว่ามันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าหลายๆรุ่นมันก็เหมือนเราแค่อยากได้มา
อืม
ชมเฉยๆบางอันเราก็ไม่ได้เล่นจริงๆแล้วฝีมือเราก็ไม่เก่งขนาดนั้นในตอนนั้นแม่ก็เลยบอกว่าเอาโมเดลมาดูก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมครับ ไอ้คำว่าเอาโมเดลมาดูก่อนนะตั้งแต่อายุเท่าไหร่ที่เริ่มสะสมไอ้โมเดลเนี่ย
โหยก็ตั้งแต่เล่นกีตาร์ใหม่ๆเลยครับตั้งแต่แบบ
เหรอ 10 กว่าขวบไปดิ
มหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ป.6 ม.1 ประมาณนี้ครับ
แล้วแม่ไม่กลัวลูกเป็นผู้หญิงเลยอยู่ๆเอ๊ะเจ๊งเจ๊งเจ๊งแม่ไม่กลัวเลยเหรอ ฮะ
<laughs> เหมือนซื้อให้แบบเล่นๆอย่างเงี้ยแหละครับแล้วแบบพอแม่เขาซื้อมาแล้วแบบเหมือนมีแฟนคลับมาเห็นว่าเราก็มีเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อกันมาเรื่อยๆเป็น
อ๋อเหรอ
อ๋
โมเดลอย่างเงี้ยอยากจะ
อ๋อ
อ
บอกฝากบอกด้วยนะครับว่าที่อยากได้คือตัวใหญ่
ช่วยแฟนคลับช่วยกรุณารวบรวมเงินกันซื้อตัวใหญ่นะฮะ
ได้ครับผม
ที่อยากได้คือของจริงครับผม
ครับผมครับซื้อโมเดลกันมาเต็มเก็บไม่ไหวเลย
ที่อยากได้คือของจริงๆเลย แต่ว่าหลังจากที่พอโมเดลที่พูดไปแล้วท่านผู้ชมครับก็เริ่มมีตังค์ไงแต่นี่เริ่มซื้อแล้วดิ
นี่ตัวใหญ่มา
อ๋อ
นี่
แล้วครับ
ใช่อันนี้ก็เหมือนแบบแม่เขาก็เห็นว่าเราเริ่มเล่นจริงจังนะไม่ได้แบบแค่เล่นๆก็เริ่มมีกีตาร์ไฟฟ้าอันนี้เป็นตัวแรกครับสีแดง
สองชีวิต
ครับผมก็จะเป็นเริ่มมีมาเรื่อยๆซื้อมาเรื่อยๆคือเราไม่ได้กะว่าจะสะสมเป็นนักสะสมกีตาร์อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอเราเจอแล้วเราชอบมันสวยแล้วก็มันมีลักษณะแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยเราก็
เอกลักษณ์
ก็เลยซื้อ
ไอ้ตัวนี้เล่นได้
อันนี้ก็
มาเรื่อยๆครับ
จริงไหม
สวยนะ
เล่นได้ครับเล่นได้ทุกตัวครับใช่อันนี้ครับผม
เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เลยเริ่มค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อกีตาร์โปร่งมีบ้างไหมครับ
ใช่ครับใช่ มีครับมีกีตาร์โปร่งครับ
เล่นเป็นไหมครับกีตาร์โปร่ง
เล่นครับเล่นเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
เล่นเหมือนกันเหรอครับอ๋อเหมือนกันด้วยนะฮะ
คล้ายๆกัน
โอเค
ครับ
คุณเคยทำวงใช่ไหมล่ะครับ
ครับตอนมัธยมก็เล่นเล่นมีวงมาตลอดครับใช่ครับ
ใช่ไหมวงชื่ออะไรครับ
วงชื่อกะหลัวครับตอนนั้น
โอ้
ครับ
เออ
ใช่ครับ
ก็สมควรแล้วแหละฮะ ชื่อกะลัวเกิดมายังไม่เคยได้ยินชื่อเลยฮะ
เราตั้งชื่อให้
แน ว
โอ้
เนี่ย
สมัยมัธยมต้องแนว
แนวว่าไปไม่รอดอะสิครับ
ใช่
ชื่อกะลัวนะฮะยังอยู่ไหมฮะวงกะลัวเนี่ย
อ๋อก็อยู่ครับอยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
ส่วนใหญ่ครับ
เพราะว่าแต่ละคนก็
ไปแล้ว
กะหลัว
กะลัว
รั่วไปหมดแล้ว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็พอเล่นได้ครับพอเล่นได้พัฒนาไปตามวัย
มาเล่นได้นะ
เขาสั่งทำพิเศษสามารถเลือกปักได้เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห RVP คือ
โรบินฟานเพอร์ซี่ครับแต่แนว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
ตูเตียวเตเตียวเตเตียว
เอาละครับ
เก้า ไปบอกแม่พอ
อืม
หายไปปีนึงแม่ยอมอ่ะ
โอ้ร้องไห้ครับ
หนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เห็นคุณค่าของลูกมากกว่าทุกสิ่ง
ร้องไห้
Hi YouTube สวัสดีครับ
อย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม Tonight Show นะครับใน BornTvOfficial ครับ
อย่าลืมติดตาม ครับ
Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะๆครับ
เฮ้ย
YouTube
เฮ้ย
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ทูบก็คือทูบ
ครับ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดทูบ
อ่ะจุดทูบ